โยโยโยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ DonjuanReturn Podcast ครับมาถึง EP ที่
สอง
60 เท่าไหร่วะ
62
62 นะครับ
ใช่
วันนี้ครับเป็น EP พิเศษนะครับ
ครับ
นะฮะแล้ว topic วันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับแต่ก่อนจะไปเข้าถึง topic นะฮะ ภูรู้ไหมครับว่า EP นี้เป็น EP ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ใช่
นะฮะเป็น EP ประวัติศาสตร์เพราะว่ามันมีสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน2เหตุการณ์ครับ
อ่า
นะฮะที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้นะฮะรู้ไหมฮะว่าคืออะไร
ก็นี่ไง
<laughs> วันนี้นะครับ ประวัติศาสตร์ที่หนึ่งนะฮะเรามีแขกรับเชิญแล้วนะฮะก็คือแอดโตนั่นเองนะฮะ
ใช
สวัสดีค่รับ
โอ้วันนี้ครับแอดโตก็จะเป็นสมาชิกที่อยู่กับพี่มาอย่างยาวนาน
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วโต
เรารู้จักกันน่าจะปีกว่าครับแต่ว่าโตรู้จักพี่น่าจะ10
น่าจะ
ปี10 กว่าปีละ
โอ
น่าจะเป็น10ปีนะ
้
โอเค
ตำนาน
ตำนานจริงๆครับผม
นะจริงๆแล้วแอดโตวันนี้จะมาช่วยพูดเรื่องของแฟชั่นเรื่องของการแต่งตัวการปรับลุค
อืม
ให้ดูแบบว่าเป็นแชทมากขึ้น
อ่
ใช่ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยอีก2
า
EP เดี๋ยวค่อยพูดกันนะเอา
อ่า
EP นี้ก่อนนะฮะ
อ่า
EP นี้นะฮะเราจะพูดถึงเดี๋ยวมันจะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อีหยังอ่ะ
อีหยังรู้ไหมครับคืออะไรครับ
อืม
เหตุการณ์นั้นรู้ไหมฮะผู้รู้ไหมฮะคืออะไร
อืม
มันไม่เคยมีแต่ประวัติศาสตร์
คืออะไร
ตั้งแต่ทำมา คุณไงฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณมีขาตั้งไมค์ฮะ
เออเออเออก็ลืมปกติยกอย่างเดียวเลยอ่ะ
เป็นประวัติศาสตร์นะครับวันนี้นะแอดภูมีขาตั้งไมค์นะฮะ
เออ อ่า
คนที่ยกก็เป็นใครครับเป็นแขกรับเชิญ
ครับ นี่ไง โตแทนไง
ครับผมวันหลังต้องเอามาด้วย นะครับ
ใช่ครับ นะวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์2เหตุการณ์นะแล้วไมค์คุณดีด้วยนะฮะไมค์คุณเป็นชัว ตัวหมื่นกว่าบาทนะฮะ
ใช่
ดีมากเลยนะฮะส่วนไมค์พี่ 2,000
อ่า ไม่เป็นไรครับ
นะฮะ
ก็เราก็จะปล่อยของกันได้ดีขึ้นไงอ่า
ใช่ ใช่นะฮะอ่ะก่อนที่เราจะไปเข้า topic นะฮะเดี๋ยวจะไม่ให้เสียเวลามากนะฮะ
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ลง Open Chat นะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นในQR
อ่า
code ให้นะครับก็ไปลงใน Open Chat กันได้นะครับเพราะว่าใน Open Chat เนี่ยเราจะจัดหนักจัดเต็มกันมากกว่าใน YouTube ด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่
หลายหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ใน YouTube แม่งก็เบิกเนตรนะ
อืม
แต่ใน Open Chat นะฮะเราจะเบิกเนตรกันมากกว่า
ใช่
ใช่ไหมฮะโต
ใช่ครับโอ้โห ผมก็อยู่ใน Open Chat มาปีกว่าแล้วนะ
อืม
ครับผมก็เบิกเนตรจนไม่รู้จะเบิกยังไงแล้วตอนนี้
เป็นไงฮะ
<laughs> ถ้ามีสามเนตรก็คงทั้งสาม
โอ
นะครับโอ้โห้
ใช่ครับผม
อย่ารอครับลงเลย
เพราะฉะนั้นนะฮะสำคัญมากครับคุณจะต้องลงใน Open Chat อย่างเร่งด่วนนะฮะถ้าอยากที่จะเรียนรู้ศาสตร์ของ Attraction เนี่ยอย่างเจาะลึกอย่างจริงจังนะเพราะว่า
ใช่
มีหลายๆคนนะครับเป็นร้อยคนนะที่ส่งรูปความสำเร็จมาให้พี่
โอ้
อืม
ทั้งแฟนสวย
โห
ทั้งประสบความสำเร็จหน้าที่การงานทุกอย่างฮะชีวิตดีขึ้นหมดเลย
อืม
อืม
นะฮะโอเคมาเข้าถึง topic กันไหมครับเพราะว่านี่ซัดเข้าไปจะ4นาทีอยู่แล้ว
<laughs>
Introduction ยาวหน่อย
Introduction นะมา
โอเค
topic ในวันนี้นะฮะเราน่าสนใจมากครับ
อ่า
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
คืออะไรครับแอดพู คุณรู้ยังฮะ
ก็ทำไมผู้ชาย SMV สูง ถึงจีบสาวไม่ติด
ถูกต้อง
อืม
อ่า
คือใน EP ประมาณ29เนี่ยเราได้บอกไปว่าทำไม SMV ไม่สูง ถึงจีบสาวติด
อ่า
แต่วันนี้เราจะมาบอกในสิ่งที่มันตรงข้าม
อ่า
ก็คือทำไม SMV สูงถึงจีบไม่ติด
อืม
อืม
มันมีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะ
ครับผม มัน
มันมี
เออ
เป็นไปได้ยังไง
เหตุการณ์ มันเป็นไปได้ยังไงวะ
เอออีหยังวะ
อีหยัง
เออ
คือต้องบอกอย่างนี้พี่ list มาประมาณ 4-5 ข้อ
อ่า
5 ข้อ
อืม
นะฮะวันนี้นะก็เตรียมป๊อปคอร์นเตรียม <laughs> ผลหมากรากไม้นะฮะโค้กอะไรมากินกันด้วย
เอ๊ะ
ยาวนานแน่นอน
<laughs> ก็ คิดว่าเป็นหนังเรื่องนึงแล้วกัน
อืมครับผม
อ่าใช่แต่หนังเรื่องนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณครับ
นะฮะ อ่ะก่อนคำถามแรกที่จะต้องผุดขึ้นมาเลยคือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามี SMV สูง
อืม
ผู้รู้ไหมว่าทำไมเราถึงจะมี SMV สูงเรารู้ตัวเราได้ยังไงว่าเราเอ้ยกู SMV สูงว่ะ
อืม
ทำไมกูถึง SMV สูงอ่ะ
บางทีเราก็ดูจากคนที่เข้ามาในชีวิตเราอะ
ว่า
ว่าแบบเฮ้ยสาวอยู่ในเลนส์นี้มาชอบกูหลายๆคนเฮ้ยแสดงว่ากูอยู่ในเลนส์ตรงนี้เว้ย
อ่า
อ่า สังเกตจากผลลัพธ์
คือ สังเกตจากผลลัพธ์ดูในระดับใช่ไหม่
ใช่ ใช
โตว่าไงโตว่าถ้าเราจะ SMV สูงเราต้องเป็นยังไง
เราต้องอย่างน้อยต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรมีเป้าหมายในชีวิต
อืม อ่าฮะ
รู้ว่าตัวเอง กำลังทำอะไรอยู่แล้วก็
อืมอืม
เกิดมาเพื่ออะไรเราอยากจะมีเป้าหมายอยากจะทำอะไรประสบความสำเร็จด้านไหนในชีวิต
ก็คือให้มีจุดมุ่งหมายในชีวิตใช่ไหมประมาณนั้นใช่
เราจะมั่นใจในตัวเองครับ ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ คือก็ถูกนะแต่พี่จะบอกอย่างนี้นะคือ พี่จะแบ่งผู้ชายเป็น3ระดับแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกัน
อ่ะ
คือระดับที่ SMV สูง
สูง
ครับ
ระดับกลาง
กลาง
และระดับต่ำ
อ่าอ่า
อืม
ระดับ SMV สูงก็จะเป็นพวกแชทพวก Alpha Fuck
อ่าอ่า
ถูกไหมพวกแชทพวกหล่อๆ
อืม
อัลฟาเมล
ที่แม่ง Alpha male alpha fuck อะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
คือถ้าสมมุติ เราสามารถดึงดูดผู้หญิงได้สักประมาณ 70% อ่ะหมายถึงว่าถ้าผู้หญิงเดินมา10คนก็7คนชอบเราอ่ะ อันนั้นอ่ะเราสามารถรู้ตัวได้เลยนะว่าเรา SMV สูง
อ่า
อ๋อจริงครับ
เพราะว่าเราอยู่จัดอยู่ใน Alpha male จัดใน
อ่า
จัดอยู่ในจำพวกแชท
อ่า
เริ่มเป็นแชทแล้ว
ใช่คือถ้าคุณจีบได้ประมาณ 70% อ่ะผู้หญิง 70% พูดถึงคุณในทางที่ดีอ่ะ นั่นน่ะคุณ
อืม
SMV สูง
โอ้จริง
อืม
นะฮะ
ครับพี่
ใช่ไหมนั่นคือระดับที่สูงนะฮะระดับ
ใช่ อืมอืม
SMV สูง
โหดแล้วนะ
โหดป่ะ
โหด
ส่วนระดับกลางซึ่งเป็นระดับ normal แล้วกันก็
normal
คือคนจะคิดว่าเฮ้ยระดับสูงได้ 70% ระดับกลางก็อาจจะได้สัก
อืม ห้าสิบ
50
50 40อะไรสัก
อ่า
อ่า
ประมาณนี้ใช่ไหมแต่พี่จะบอกให้นะระดับกลางอ่ะจะได้ผู้หญิงประมาณ 5-10% เท่านั้น พูดง่ายๆผู้หญิงเดินมา10คนเนี่ยจะชอบเราแค่ไม่เกิน10ผู้หญิงเดินมา10คนจะชอบเราไม่เกินคนหนึ่ง นั่นคือผู้ชาย
โอ
โห
ระดับกลางนะ
นี่ระดับกลางนี่
้
ระดับกลาง
10%จาก 100
10% ใช่คือสิ่งที่พี่สังเกต pattern นี้มานะ เอาจริงแต่จริงๆมันมีงานแบบ research รองรับด้วยแต่พี่จะไม่ได้ยกตัวอย่างนะเอาเท่าที่พี่เข้าใจด้วย
อืม
นะครับก็คือประมาณ
ครับผม
10%
อืม
เขาเรียกว่าเป็นผู้ชาย normie รู้จัก normie
normie
normie ก็มาจาก normal
มาจาก normal หรือเปล่า
กลางๆว่างั้น
<laughs> กลางกลาง
new normal
กลางกลางเนี่ยไม่ได้ 50% นะได้แค่ 10%
โอ้มันไม่ได้ขยับลงทีละ20 30นะครับ
ไม่ ไม่มันไ
อืม
โอ้
ม่ได้เป็นทีละขั้นเว้ยมันเป็นแบบห่างกัน
ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ครับ
ใช่
อืม
ส่วนระดับต่ำเนี่ยที่เขาเรียกว่าฝรั่งเรียกว่า sub 5เนี่ยก็คือ sub 5ก็คือต่ำกว่า5 SMV ต่ำกว่า 5เนี่ย
อื ม
โอ้โห
จะได้ผู้หญิงประมาณเปอร์เซ็นต์เดียว
เปอร์เซ็นต์เดียว
นี่เหมือน
ดีแม่งไม่ติดลบ
นี่เหมือนแทงหวยเลยนะ
<laughs>
โอกาสถูกเลขท้ายสองตัวนี่ยากมากเลยนะ
ยาก คือผู้หญิงเดินมา100คนอ่ะแม่งชอบกูแค่คนเดียวอ่ะคิดดูแม่งยากขนาดไหน
อืม
อืม
ในการที่เราจะไปดึงดูดเขาอ่ะ
สุด สุดสุดจริง
คือ sub 5เนี่ยจะเป็นอย่างที่พี่บอกว่าจะเป็น incel จำได้ไหม incel
ๆ incel ครับ
อืมอืมอืม
involuntary celibate
เข้าใจ
อืม
เพราะว่าเขาจะจีบสาวได้ยากมาก sub 5นี่เป็นผู้ชายที่แบบว่า
เขาจะโทษตัวเองด้วยเนาะว่าเหมือนกรรมพันธุ์อะไรพวกนี้
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
เหมือนออก black pill ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันเป็น black pill
black pill
อืม
นั่นน่ะก็คือผู้ชายสามประเภทเราจะรู้ได้เลยว่าเอ้ยถ้ากูจีบผู้หญิงได้ประมาณ70 60 70%เนี่ยกูคือแชท
อืมอืม
<laughs> กูคือแชทนั่นคือคุณเป็น alpha male คุณเป็นแชทนะคุณ SMV สูง
ครับ
อืม
อ่ะคราวนี้มันจะมีเหตุผลอยู่ว่า ทำไมคุณ SMV สูง เหตุผลที่หนึ่งทำไมถึงจีบไม่ติดรู้ไหมฮะ
อืม
โตโตลองเดามาสิฮะ
ลองเดานะครับ SMV สูงแต่ทำไมถึงยังจีบไม่ติด
ใช่ไอ้เหี้ยกู SMV สูง ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบกูแต่กูจะไปจีบคนนี้ทำไมไม่ติดวะ
ต้องเป็นคำว่าเกมที่แอตตุนเคยพูดถึงแน่นอนครับ คือเขา SMV สูงแต่ว่าไม่รู้วิธีที่จะเข้าหาหรือว่า
ว่าไง
maintain ความสัมพันธ์
อ่าใช่
ไม่รู้ว่าตรงไหนจะเป็นที่มันจะ trigger ทำให้เกิดเสน่ห์ต่อตัวเขาต่อผู้หญิง
ใช่ ถูกต้อง
ถูกไหมครับ
ถูกครับแต่นั้นคือข้อ2
อ่า เฮ้ยนี่ไม่ได้แอบดูนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ดูโพย
อ่าอ่า
แอบดูก็มาฮะโตแอบดูพี่มาฮะ
โอ้โหสายตาสั้นครับผม
อืม
ข้อหนึ่งนี้จริงๆอ่ะสิ่งที่โตพูดอ่ะถูกเลยแต่มันคือข้อ2นะ
อืม ข้อสอง
ข้อหนึ่งเนี่ย
มีมากกว่านั้น
พี
มากกว่านั้นครับ
่ list มาว่าเพราะว่า คุณอ่ะ SMV สูงเกินไปผู้หญิงเลยยอมแพ้
โอ
อื้
อย่างนี้ก็มีนะ
ม
นึกออกว่า
ไม่น่าเชื่อนะครับ
คือผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นอะไรครับเป็น hypergamy ถูกไหมผู้หญิงเขาจะเอาผู้ชายสถานะสูงกว่า
ไฮเปอร์แกมี่ สูงกว่าเสมอ
ครับ
เสมอนะฮะแต่ว่าผู้หญิงบางคนเขาถ่อมตัวไง
อืมอืม
อ๋อ
ผู้หญิงบางคนเขาถ่อมตัวก็คือบางครั้งในการที่เรามี SMV สูงเกินไปอาจจะทำให้เขายอมแพ้ได้ง่ายหมายถึงว่าเราอาจคือเขาไม่อยากที่จะไปแย่งชิงกับผู้หญิงคนอื่น
อืม อืม
นึกออกไหมเพราะเขาดูว่าเอ้ยเรา SMV สูงเกินไป
อืม
เข้าใจ
มันมีตัวอย่างหนึ่งนะภูพี่เคยเข้าไป day game
อืม
ผู้หญิงนะ ก็แบบพี่ก็ทำตาม step นะประมาณว่าน้องพี่คิดว่าน้องสวยมากเลยครับ
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะตาม step ทุกอย่างที่เคยสอนไปอ่ะ
อืม
เขาก็บอก พี่ครับพี่จะเอาไลน์หนูจริงๆเหรออย่างพี่เนี่ยน่าจะแบบหาได้ดีกว่าหนูนะ <laughs> เขาบอกพี่อย่างเงี้ย พี่ก็ไอ้เหี้ย
เหลือเชื่อไหม
คิดในใจไม่ไม่กูไม่ได้ SMV สูงขนาดนั้น
ไม่เคยเจอครับกรณีเคสนี้
เคสนี้นานๆเจอที
ซึ่งเขาก็สวยนะไม่ใช่ว่าเขาไม่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าเขาไม่สวยพี่ก็ไม่เข้าอยู่แล้วถูกป่ะ
สวยถูกไหมครับ
อืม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 
เออ
แต่เขาอะเสือกถ่อมตัวไง
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
พี่ก็แบบว่า ยังไงดีวะ ไม่รู้จะทำไงเลยก็เลยแบบก็ไม่ได้ไปเคสนั้น
อืม
อ๋อ
อืม
อ่า
ก็แซดไปนะฮะ
ไม่มัน อืม แอดตุนคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรครับถึงเขาถึงมองว่า SMV ของแอดตุนสูงเกินไป
คือพี่อาจจะแสดง ความมั่นใจมากเกินไปว่าพี
มั่นใจ อืม่
ทำอย่างนี้บ่อยว่าพี่แบบคุยกับผู้หญิงอย่างมั่นใจอะไรเงี้ยมันซึ่งมันเป็น
อ่า
อืม
ผลไม่ดีนะสำหรับผู้หญิงบางคน
อ่าอ่าอ่าใช่
เหี้ยแม่งกลายเป็นผลไม่ดีนะ
เขาเซนได้เลยนะฮะว่าความมั่นใจมันสูงขนาดนี้เลย
ใช่
ใช่
อืม
คือด้วยความที่เราแสดง SMV ข้อหนึ่งชัด
อืม
ครับ
มันก็เลยทำให้เรา ไม่ดึงดูดผู้หญิงประเภทหนึ่ง คือเขายอมแพ้ไปเลยเขาไม่อยากที่จะไปแย่งชิงกับ
อ๋อ คือพูดง่ายเหมือนเราสูงเกินไปเขามิอาจเอื้อมเขารู้สึกว่าเขามิอาจเอื้อมเราได้เขาขี้เกียจเหนื่อย
ผู้หญิงคนอื่น คือมันก็ทำนองนั้นอะแต่ในใจพี่คิดยังไงรู้ไหม
อืม
ไม่อย่าปฏิเสธกูไม่ได้ SMV สูงขนาดนั้น
<laughs>
อย่าปฏิเสธ
อารมณ์เหมือนตอนเราเป็น nice guy แล้วเอาผู้หญิงไว้บนหิ้งข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออใช่
คล้ายๆกัน
คือเราดีเกินไป
ใช่ เออ
อืม
ไม่ต้องบอกว่าเราดีเกินไปอย่าสมายบัฟอย่าสมายบัฟใส่กู
แต่ว่าก็ไม่ได้ให้อย่ามั่นใจถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นส่วนน้อยเนาะ
<laughs> นั่นแหละ เออ อ่า ใช่มันเป็นส่วนน้อย
น้อย
ผู้หญิงที่จะเป็นแบบนี้
ที่จะเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นส่วนน้อยผู้หญิงส่วนใหญ่จะถูกดึงดูดโดยความมั่นใจ
อ่า
อ่า
มั่นใจไว้ก่อนดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วก็จริงๆมีอีกเคสหนึ่งนะประมาณว่าบอกว่าคือคุยกันได้สักพักนะคืออันนี้
อืม
อืม
รู้จักจากผ่านเพื่อนไงคุยกันได้สักพักแล้วเขาบอกว่า
อืม
พี่อ่ะ พี่ดูเหมือนมีผู้หญิงชอบเยอะพี่มีเสน่ห์หนูไม่กล้าคบพี่
เออ
<laughs> พี่ก็เอ้ยเย้ย
เออ
มึงอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นสิ
เข้าใจ
เห็น pre-selection
มีเคยมีเอ้ยพี่ดูหน้าตาดีเกินไปอ่ะหนูไม่กล้าคุยอ่ะโอเคแล้วลบ
มีใช่ไหมภูเคยเจอใช่ไหม
ลบไอจี ไม่ฟอกูเลย
มันมีจริงนะฮะมันมีจริง
มันมีอยู่จริงครับมีอยู่จริง
มีไหมฮะ มีอยู่จริงนะผู้หญิงแบบนี้ซึ่งจริงๆเป็นส่วนน้อยมากเนาะ
น้อยน้อยจะน้อย
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลจนเกินไปใช่ไหมครับแอดพู
ใช่ใช่ไม่ต้องกังวลฮะ
ใช่ ใช่
ส่วนน้อยอ่ะ
อ่ะ ก็อันนั้นก็คือข้อหนึ่งนะฮะคือเราแสดง SMV ข้อหนึ่งชัดเกินไป SMV เยอะเกินไป ผู้หญิงก็ยอมแพ้เพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ยอมแพ้ง่าย
อืม
ใช่
นะครับข้อ2ก็เหมือนที่โตบอกเมื่อกี้
ครับ
ก็คือ SMV สูงจริงแต่ไม่มีเกม
อ่า
อืมอืม
พูดง่ายๆว่าการแสดงออกไม่มีเสน่ห์
อ่า
เป็นคน SMV สูงแต่แสดงออกไม่มีเสน่ห์
อืมโอ้โห
อาจจะ แบบมีสถานะสูงอาจจะมีเงิน
อ่า
แต่ว่าไปใช้เงินไล่ตามจีบผู้หญิงแสดงออกไม่เป็น
อืม อ่า
อ๋อเป็นเบต้าบัก
เยอะ ใช่เป็นเบต้าบักไปมันก็จะเป็นแนวนั้นไป
อืม
เยอะนะฮะแบบนี้ใช่ไหมครับ
มีครับมีสมาชิกหลายๆคน
ผู้ชายกรณีแบบนี้
เยอะ เยอะ
ใช่เป็นแบบนี้เยอะ
รวยนะประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่รู้วิธีการ approach
ใช่มี คนที่มาเรียน private กับเราอ่ะก็มีหลายคนเป็นอย่างนั้นคือ SMV สูงนะแต่ไม่มีเกมอ่ะแสดงออกไม่เป็น
อ่า สูง
อืม
ใช่
แสดงออกไม่เป็นว่ากู SMV สูงนะ
ใช่หรือ
อืม
อืม
บางคนไม่มั่นใจ
อืม
คือบ้านนี่คือรวยมากแต่ว่าไม่มั่นใจในตัวเองแบบ
ครับ
อืม
คือไม่กล้าที่จะคุยกับผู้หญิงด้วยซ้ำ
อืม อืม
อืม
อืม
ก็นั่นแหละ ก็นะฮะคืออย่างบางคนสมาชิกบางคนเอาแชทมาให้พี่ดู
อืม
อืม
แบบก็ออกอาการแบบ needy พี่เห็นก็โอ้มัน needy นี่หว่าแบบประมาณว่าพรุ่งนี้เจอกันไหมทำไมไม่มาเจอเรา
อ๋อ อืม
ทำไมถึงไม่ตอบทำไมถึงตอบช้าทำไมถึงคือ มึง needy อ่ะมึง
game over
อืม
SMV สูงนะแต่มึง needy
อืม
ใช่นิดดี้ก็ทำให้พังเคยเคยเคยพังเหมือนกัน
พังนะฮะ พังนะฮะ
ใช่
หมดเสน่ห์ไปเลย
ถูก
นะครับ
ตัวดีเลย
นะฮะ เดี๋ยวต้องให้แอดภูพูดใส่ไมค์นิดนึงนะฮะเพราะเสียงแอดภูจะเบานิดนึง
ไม่ค่อยเข้าเนาะ
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
โอเคงั้นมาทางนี้
ภูต้อง ภูต้องพูดอย่างนั้น
อ่
ได้
โอเคได้มันเป็นไมค์ใหม่นะฮะแอดภูต้องปรับตัวนิดนึง
า
ยังไม่ชิน
แต่ไมค์คุณดีมากเลยอ่ะ
ไม่ดีใช่ไหมสักพักก็อมแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ฮะแล้วเราก็มีงบซื้อแค่นี้นะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ
สวยสุดเลย
ก็
นะครับ
ช่วยกันสนับสนุนครับต่อไปจะได้มีอย่างนี้ หลายๆอัน
อ่ะ
อ่าฮะ
ส่วนมาข้อ3นะฮะ ข้อ3คืออะไรครับแอดภู
ข้อ3เอา
เดาฮะคุณไม่
ต้องเป็นแอปพูละ
สามารถมามองโพยผมได้นะฮะเพราะคุณอยู่ไกล
โอ้ไอ้เอ้ยไกลกว่าเดิมอีก
อืม
ก็ ทำไม SMV สูงถึงจีบไม่ติดใช่ไหม
แล้วกูจะตกใจทำไมกูจะทำเสียงตกใจทำไม
ขาดความมั่นใจวะ
ไม่ใช่ก็เหมือนก็ข้อเมื่อกี้ไงเกม
มันมาเป็นข้อสองใช่ไหม
มันเป็นข้อเกม
มันอยู่ในข้อ 2
อ่ะเฉลยเลยแล้วกัน
อะไรวะ ฉลายเลยแล้วกัน
เฉลย
ฉลายอันนี้ไม่ได้มุกนะ
เฉลยแล้วกันคือ SMV คุณสูงแต่ SMV คุณไม่ชัดในตอนแรก
อ๋อ
อ๋อ
คุณ SMV สูงจริงแต่ว่าคุณดีจริงสูงจริงแต่ไม่ชัด
อืม
อืม
แต่ไม่ชัดแต่ต้องแยกก่อนนะคือบางคนน่ะคิดว่าตัวเองมี SMV สูงนะแต่จริงๆไม่มี
อืม
คือผู้ชายส่วนใหญ่จะประเมินค่าตัวเองมีผู้ชายหลายคนนะประเมินค่าตัวเองสูงไปหน่อยนะฮะ
อ๋อ
คือประมาณว่าพี่ครับผม SMV ผมก็สูงนะครับผมแสดงออกอย่างงู้นอย่างนี้ผมก็มีเงินมีอะไรนะฮะทำไมผู้หญิงเขาไม่
อืม
ไม่ชอบ
attract ผมครับ
อืมอืม
พี่ก็มาดูจริงๆนะฮะพี่ก็คิดว่าเขายังไม่สูงจริง
อืม
มันก็มีอย่างนั้นแต่มันก็จะมีเคสที่แบบ SMV สูงจริงแต่มันไม่ชัดอ่ะภูแสดงออกไม่ชัด
อืมไม่ชัดตั้งแต่แรก
อ๋อ
เข้าใจป่ะคือ
หรือว่า
อืม
มันไม่ชัดคือ
ของผู้หญิงสูงกว่าด้วยป่ะครับบางที
ใช่ใช่บางทีของผู้หญิงสูงกว่า
อ่ามันเป็นยังเป็นรองเขาอยู่อะไรอย่างงี้
อืมอืม อืม
ใช่มันก็จะแบบทำให้ดึงดูดไม่ได้ในช่วงแรกเพราะเรา SMV ต่ำกว่าเขาแต่อาจจะกลับมาประเด็นผู้SMV
อืม อืม
ไม่ชัดนะ
ครับ
ที่คนรวยมากๆคนที่มันเป็นแบบไฮโซที่มัน
อืม
สามารถใช้ความ nice guy จีบผู้หญิงได้เนี่ยเป็นเพราะอะไร
SMV มันสูงในบางข้อ
SMV มันชัด
อ่าชัดแต่แรก
อืม
ถูกป่ะ SMV ชัดเพราะนั้นผู้หญิงจะอนุญาตให้เขาเป็น
ใช่
nice guy ได้
อ่
อืม
เพราะว่า
า
SMV มันชัดอย่าคิดว่าเราเล่นตามกติกาเดียวกันนะครับ ผู้ชาย SMV สูงกับผู้ชายธรรมดาไม่ได้เล่นตามกติกาเดียวกันนะครับผู้ชาย
อืม
SMV สูงที่ชัดเนี่ยสามารถเป็น nice guy ได้แล้วผู้หญิงไม่รู้สึกอะไร
ใช่เคยมีพี่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของโรงเรียนก็จีบแบบไหนกายมาสอนน้องด้วยนะ
อืม
เออ
เขาจีบติดเป็นว่าเล่นเลย
เออ
แล้วสวยๆทั้งนั้นด้วย
เออ
อืมเพราะเขาชัด
นั่นแหละครับ
เราทำไงครับอันนี้เราทำตามเขาที่เขาสอน
อันนี้จริงๆเลย ทำตาม โอ้กูทำตามแล้วกูแห้วว่ะตอนนั้นอะ
แต่เรา SMV ไม่ชัดไงเฮียถ้ากูไปทำงั้นกูก็ nice
ใช่ คนละ
ต่างตรง
guy
กติกา
นี้มันต่างตรงนี้
อันเนี้ยชัดเลยเห็นในชีวิตจริงเลยครับ
ต่างตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับคือถ้าเราต้องประเมินตัวเราให้ออกว่าตกลง
อืม
SMV กูชัดหรือไม่ชัดถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนมีเป้าหมายชีวิตทะเยอทะยาน
อ่า
อืม
แต่ในตอนแรกเราคุยกับผู้หญิงเนี่ยเราไม่ได้แสดงออกให้ผู้หญิงเขาเห็นน่ะถึงแม้เราจะเป็น
อืม
อืมอืม
จริงๆอ่ะแต่ผู้หญิงเขาไม่เห็น SMV ข้อนั้นน่ะ
ใช่
อืม
มันก็ไม่ติดอยู่ดีนะมันก็จะไม่
อืม
attract ไม่ดึงดูดกัน นะฮะ
อ่า
นะหรือถ้าคุณมีแล้วก็สูงจริงด้วยนะ บางครั้งมันก็อาจจะไม่ติดนะเพราะว่าผู้หญิงเขาเป็น super hypergamy
คือพูดง่ายๆในบริเวณที่มาจีบเขาอะมีสูงกว่าเรา
มีสูงกว่านั้น
คือมีอันดับหนึ่งมีเหนือฟ้ายังมีฟ้าเขาก็ต้องเลือกอ่ะนั่นน่ะ
ว่า
มี
คนนั้นไป
คุณค่าที่คู่ควรกว่าเรา
ถูก เขาก็ต้องเลือกณเวลานั้นที่สูงที่สุด
มัน monkey branching ไปใช่ไหมครับเป็นขั้น
ถั่วต้ม
Monkey branching ไปเรื่อยๆ
อ่า
ถั่วต้ม
นะฮะ อย่าลืมนะฮะลงในคอร์ส Man Up กับ Hypergamy นะครับ คุณจะได้เรียนรู้ Monkey Branching
keyword นี้
อ่าใช่
เรียนภาษาอังกฤษ
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่ะส่วนข้อ 4 ครับ ข้อ 4ทำไมถึง อันนี้ เรียกว่า attract ได้ดึงดูดได้ แต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะอะไรไหม SMV สูงจริง แต่ว่าผู้หญิงอยู่กับเราไม่ได้
อืม
เพราะอะไร
Maintain ไม่สำเร็จปะครับ
ทำนองนั้นฮะทำนองแต่มันสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึง maintain ไม่ได้
เขามันมี keyword คำพูดภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกับ
เพราะไม่ผู้หญิงไม่เคารพหรือเปล่าทำให้ผู้หญิงเคารพไม่ได้
มัน เขา
ไม่เชิงไม่เชิง
เขาเหมือนแบบแสดงความสบายเกินไปเหมือนแบบว่า
ไม่เชิงนะฮะ
settle down แล้วก็ ขาดความทะเยอทะยาน
ไม่ active
ไม่ active ไม่ ambitious ไม่ทะเยอทะยาน
แต่จริงๆอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งได้นะแต่ที่
อ่า
อืม
พี่เขียนมาเนี่ย พี่เขียนว่าศีลไม่เสมอกัน
อ๋อ
อืม
ไทยๆแล้วนี่เองนะครับ
ครับ
อืม
ตรงๆเลยฮะคือคุณอาจจะดึงดูดผู้หญิงได้จริง
อืม
อยู่พอมาอยู่ด้วยกันแล้วศีลมันไม่เสมอกันเว้ย
อ่า หมายถึง
คือ
อืม
ทัศนคติไม่ตรงกัน
ก็ด้วยศีลกับไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยทัศนคติ
อ่าครับผม
คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมันไม่เท่ากันมันอยู่ด้วยกันยาก
เออ
อยู่ด้วย
อืม
เคยเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นใช่
กันยาก
อืมอืม
ความคิดเข้ากันไม่ได้
จีบติดแต่ว่าสุดท้ายพออยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันไม่ได้มันเธอถูกอันนี้เป็นผิดของเราผิดอันนี้เป็นถูกของเธอ
ใช่ ใช่
ก็เลยทำให้อยู่ไม่ได้
คือ
อึดอัด
คือช่วงเนี้ยพี่จะรู้สึกว่าพี่มีความรู้สึกว่า มีผู้หญิงประเภทหนึ่งที่แบบเขา ผู้หญิงที่ชอบแบบ เป็น mindset ที่แบบตัวเองจะต้อง aggressive อ่ะ เข้าใจไหมตัวเอง
อ๋อ
จะต้อง dominate ผู้ชายอ่ะ
เออ
ผู้หญิงแบบเนี้ยพี่จะอยู่ด้วยไม่ได้
อ่า
เฮ้ย
เข้าใจปะ
เจอ
เป็นเหมือนกัน
เจอ
Alpha female ที่เขาคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้น
ใช่
เหมือนกับ
ก็จะเป็นแบบนั้น
ผู้หญิงยุคใหม่ working woman แล้ว
เออ
กลายเป็น aggressive ไปเลย
ใช่คือ อ่ะพี่พูดตรงๆตรงนี้นะฮะคือสังคมสมัยใหม่สอนให้ผู้หญิงแข็งกระด้างมากขึ้น
จริงครับ
เข้าใจไหมสอนให้ผู้หญิงไม่อ่อนโยนเพราะฉะนั้นบางครั้งเราเจอผู้หญิงที่ไม่อ่อนโยนเนี่ยเราจะไม่สามารถอยู่กับเขาได้แล้วมันจะไม่ดึงดูดเรา
อืม
นะ
คบแล้วมันเหมือนกับบางครั้งมันรู้สึกแบบอึดอัดนะ
มันอยู่ด้วยกันไม่ได้คือแบบ
มันไม่สบายอ่ะ
ไม่ใช่ธรรมชาติเรา
ใช่ ใช่มันไม่ใช่ธรรมชาติเรานะฮะ
อืม
บางครั้งเราก็ต้อง ปล่อยวางนิดนึง
ใช่
นะฮะ
ใช่
ถึงแม้เราจะ SMV สูงก็ตามนะฮะ
ครับ
บางครั้งเราก็ต้องรู้นะฮะว่ามันไม่สามารถที่จะดึงดูดได้ทุกเคส
อืม อืม
แต่ SMV ก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดีนะ
ใช่
ในการที่จะดึงดูดผู้หญิงนะอันนั้นคือข้อ 4นะฮะ
อืม ครับ
ก็คือศีลไม่เสมอกันนะฮะ
อ่า
โหกี่นาทีแล้วเนี่ย 21 เ
21
แป๊บเดียว
อาอีกสัก5ข้อไหมฮะ
อยู่ทั้งคืนครับอยู่ทั้งคืนอยู่ทั้งคืน
อยู่ทั้งคืน โตอยู่ได้ไหมฮะทั้งคืน
จัดไปครับผมตั้งแต่ในคอร์สแล้ว
นี่
เฮ้ยอยากให้โตมาบ่อยๆอ่ะ
โอ้มาถ้าพี่เชิญผมก็มา
โอเค
เออ
โอเคได้
<laughs> จัดไป
จัดไปอ่ะข้อ5ข้อ5คืออะไรครับ
ข้อห้า
ลองเดากันมาอ่ะภูเดาสิ ข้อ5ตรงใจพี่ไหม
SMV สูงแต่ทำไม
จีบไม่ติด
จีบไม่ติด
SMV สูงนะ ลองเดาๆมาสิ
ปูผิว
บูพิว <laughs> ไปบูพิวแล้ว
มึงรวยแต่มึงปูผิว
ไปบูพิวแล้ว
เออเขาตัดจากโลก blue pill ไม่ขาดมายังแฟนตาซีดิสนีย์เวิลด์ดิสนีย์
อ๋ออยู่ในโลกลาเวนเดอร์ทุ่งลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ลาเวนเดอร์อยู่
อืม
คือพี่เขียนมาอย่างงี้ข้อ5พี่เขียนว่า SMV ข้อที่เรามีอ่ะ มันไม่สำคัญสำหรับผู้หญิง
อ๋
คือผู้หญิ
อ่า
อ
งอาจจะชอบข้ออื่นไม่ได้ชอบข้อที่เรามี
ครับ
นึกออกไหม
มันไม่ตรงไม่ตรง
มันไม่ตรง สมมุติว่าอ่ะพี่บอกตรงนะตอนนี้พี่รู้จักผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง
อืม อ่า
ซึ่งเป็นตลาดที่ค่อนข้างหาย
โอ้เดี๋ยว
อ้าวตลาดอะไรนะครับ
เดี๋ยวนะวันก่อนนี้ พี่ผม
กูโดนละไอ้สัส
อะไรอะ เล่นตลาดดาราหรือเปล่าเนี่ย
กูโดนละกูโดนละ
อืม
อืม
เห็นแต่ก่อนกินแซนด์วิช
โอ้
ตอนนี้
ตอนนี้
พอละอาหารฝรั่ง
พอแล้วเขามากินตลาดดาราแทนแล้วอืม
เข้าวงการบันเทิง
ใจเย็นใจเย็น
อีกหน่อยจะไปฮอลลีวูดฮะแอตตันของเรา
ใจเย็นรอให้สถานการณ์มันชัดเจนอีกสักนิดนึง
อ๋อ
<laughs> นะฮะ
เดี๋ยวมีอัปเดตในกลุ่มไลน์
ถ้าใครอยากรู้ก็อัปเดตกันในกลุ่มไลน์กัน
ใช่ครับ
นะ
โอเค
เอาเป็นว่า SMV ข้อที่เรามีเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงใจผู้หญิงสมมุติเราอาจจะเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานตลกมากๆแต่ผู้หญิงระดับไฮๆที่มีคุณค่าสูงบางคนเขาต้องการผู้ชายที่ทะเยอทะยาน
อืม
working แล้วก็ดูแลปกป้องเขาได้มันไม่ตรงเว้ย
ไม่
คือ
อืม
ตรง
SMV ก็อาจจะสูงจริงแต่มันไม่ได้ตรงความต้องการผู้หญิงนะจุดนั้นก็เป็นไปได้
ด้วยอืม
เราไปสูงข้ออื่นที่มัน่
ใช
เขาไม่ได้มองหา
ใช่หรือว่า สมมุติคุณมีความหล่อ แต่ผู้หญิงเขาไม่ได้ value ตรงนั้นน่ะ เขาไม่ได้ value SMV ข้อ8ขนาดนั้น
อืม
อ่า
เขาอาจจะ value ข้ออื่น
อืม
value ข้อ4แทนอะไรเงี้ยสถานะอำนาจ
แต่ละคนจะให้ value ในแต่ละข้อไม่เหมือนกัน
ถูกต้องนั่นคือ
ใช่
อืม
สิ่งที่พี่จะบอก <laughs> ถูกต้องครับปรบมือให้แอดพูนะฮะ
อืม
ปรบมือหน่อยนะฮะ
เออ
ปรบมือตรงไหนครับ
อันนี้ก็ <laughs> จะหานานนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้แขกรับเชิญช่วยหาไหมครับ โอเค
<laughs> ช่องเราก็จะอย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> ชิว
โอเคอ๋อ laughter โอเคครับผม
Laughter ไอ้เหี้ย
ก็
เอฟเฟกกูมาช้าตลอด
ๆนิดหนึ่งครับ delay นิดหน่อย
ก็นั่นก็คือนะฮะ5ข้อนะครับที่ ว่าทำไมเรา SMV สูงถึงเราจีบไม่ติดนะฮะเดี๋ยวพี่มาสรุปกันนะครับ
ครับ
ข้อหนึ่งก็คือเราสูงเกินไปผู้หญิงยอมแพ้นะฮะ
อ่า
ข้อ2มี SMV จริงแต่ไม่มีเกม
อ่า
ข้อ3คือ SMV คุณไม่ชัด
อ่า
อาจจะสูงจริงแต่ไม่ชัดนะฮะข้อ4ศีลไม่เสมอกันนะฮะแล้วข้อ5 SMV ข้อที่เรามีเนี่ยไม่โดนใจผู้หญิงนะฮะ
ครับผม
ก็นั่นก็คือสิ่งที่เราสรุปกันนะครับคือใน EP ที่ 62 นี้นะฮะส่วนถ้ามาถึงจุดนี้นะฮะถ้าใครยังไม่ได้ลงใน
62
Open Chat นะฮะ คุณต้องลงโดยด่วนกันนะฮะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้อีกทีนึง
ใช่ ใช่
ใน Open Chat นะครับถ้าคุณเคยสงสัยว่าการไปใช้วิธีไล่ตามจีบผู้หญิงทำไมไม่สำเร็จเนี่ย เราได้บอกไว้หมดแล้วนะฮะว่าคุณต้องดึงดูดผู้หญิงนะฮะแล้วพี่ได้มีบทความที่บอกเรื่องนี้อย่างเจาะลึกนะ
อืม
กว่า100บทความนะครับเข้าไปอ่านกันได้หลายๆคนแบบเบิกเนตรประสบความสำเร็จกันมาแล้ว
ใช่
นะฮะก็เอาไว้ประมาณนี้นะฮะ EP
ครับ ถั่วต้ม
62 เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า
จัดไป
เจอกันครับ
โตก็ยังอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วเจอกัน
เจอกันครับ
EP นี้ EP หน้าครับ จงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับ
อ่า
แต่ว่าอย่าเป็นอะไรครับ
Nice guy
อย่าเป็นอะไรครับตัว
อย่าเป็น nice guy นะครับ
โอเคครับ Nice guy มันเอาครับไม่ต้องเป็นครับเป็นผู้ชายคุณค่าสูงนะครับมีคุณภาพนะครับแล้วคุณจะได้ผู้หญิงที่คู่ควรครับผม
ใช่ ครับผม
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผม
สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ